สวัสดีครับผมนี่คือ พระญานาคที่วัดป่ากุดน้ำเที่ยง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แดนธรรมอันเรืองฤทธิ์ ผู้มีฤทธิ์มีเดชอิทธิฤทธิ์ ของพระองค์ท่าน ช่วยแผ่เมตตา ให้กับลูกกับหลาน ไปทั่วไพศาลทั่วทุกทิศ ท่านใดที่ได้มากราบไหว้ ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับ สำหรับวัดป่ากุดน้ำเที่ยงตำบลทรายมูลอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หลวงปู่เต่าผู้สร้างผู้ดำริ ผู้ทรงฤทธิ์ ทรง มีอิทธิพล นะครับในเรื่องของ ศาสตร์ศาสตร์และศิลป์นะครับพระพุทธศาสนา เกิดมาคู่กันกับ เทพเทวา ซึ่งปกปักรักษาณแดนธรรมแห่งนี้วัดป่ากุดน้ำเที่ยง ตำบลทรายมูลอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี วันพรุ่งนี้ วันที่สองมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวัน วางศิลาฤกษ์ และ ทำพิธี สร้างพระอุโบสถ ให้กับวัดป่ากุดน้ำเที่ยง ท่านผู้มีจิตศรัทธาผู้ร่วมสร้างร่วม บุญในครั้งนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ และยิ่งยืน และมีอายุ ยืนยาวสุขภาพร่างกายจงแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองทำการสิ่งใดจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จนะครับผม